อยู่เขมรนี่มันมันมีงานทำ ฝากคุณเส้นซุนฮุนมาเน็ต ด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ย คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหม เออ และอีกอย่างนี่คุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่ โรงพยาบาลอยู่ ประเทศไทยนี่อยู่บนมีแต่กัมพูชานะ ถ้าคุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหม อืม ฝากไปถึงฮุนเซนนะ
แรงงานทางด้านของกัมพูชาไม่ไว้หน้านะคะ ทั้งสองพ่อลูกคุณผู้ชมคะเรียกให้กลับประเทศเหรอไม่กลับค่ะ เพราะว่าอยากจะขอสมัครใจอยู่ที่ประเทศไทยต่อ แต่ละคนเนี่ยเหตุผลคือจี๊ดจริงๆค่ะ ผู้ชมคะภายหลังจากที่ทางด้านของกัมพูชาเนี่ยออกแถลงการณ์ค่ะเรียกร้องให้แรงงานของชาวกัมพูชาที่พำนักหรือว่าทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้ทยอยเดินทางกลับประเทศโดยสมัครใจค่ะท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคลี่คลายนะคะแต่ว่าในแถลงการณ์ดังกล่าวค่ะก็ทางด้านของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยพร้อมนะคะที่จะต้อนรับแรงงานของประเทศตัวเองเนี่ยกลับประเทศไม่ว่าจะมีเอกสารถูกต้องหรือไม่นะคะแล้วก็ยืนยันจะจัดหางานให้เลยแล้วก็สร้างอาชีพรองรับเลยเหมือนว่าเขาอยากให้แรงงานที่กัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยกลับบ้านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลยกลับมาเถอะนะคะอยากจะให้พลเมืองของเขาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตอย่างมั่นคงในประเทศท่ามกลางกระแสความกังวลว่าทางไทยเนี่ยอาจจะมีมาตรการเข้มงวดต่อแรงงานต่างชาติถ้าหากว่าสถานการณ์ชายแดนมันยืดเยื้อแต่อย่างไรก็ตามค่ะคือทางด้านของผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีการลงพื้นที่นะคะอยากไปสำรวจความคิดเห็นแล้วก็อยากจะรู้ว่าแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยรู้สึกอย่างไรหลังจากที่สองพ่อลูกเนี่ยเรียกร้องนะคะอยากจะให้กลับประเทศเหลือเกินนะคะทีนี้ค่ะในพื้นที่สมุทรปราการนะคะเอ่อก็พบว่าแรงงานชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่อยากจะเดินทางกลับประเทศในช่วงนี้โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานมานานแล้วก็มีภาระครอบครัวที่ต้องดูแล อย่างเช่นทางด้านของนายโตค่ะนายโตเนี่ยเป็นแรงงานก่อสร้าง ก็ทำงานก่อสร้างนะคะก็เขาบอกว่าทำงานอยู่ที่ไซต์งานแห่งเนี้ยแถวแถว ย่านวัดด่านสำโรงเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยก็ทำงานมานานแล้วซึ่งตัวทางด้านของนายโตเองค่ะเปิดใจบอกว่าอยู่เมืองไทยมาสิบสองปีแล้วอยู่มานานแล้วนะคะเหตุผลหลักๆที่ตัดสินใจอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยคือมีรายได้ดีแล้วก็เจอนายจ้างที่ดูแลเป็นอย่างแบบอย่างดีนะคะดูแลอย่างเป็นธรรมนายจ้างใจดีตัวเองก็เอ่ออยากจะอยู่ทำงานต่อเพื่อส่งเงินเนี่ยกลับไปเลี้ยงครอบครัวแล้วก็วิงวอนให้สองประเทศอยากจะให้หันหน้าพูดคุยกันดีๆด้วยสันติไม่เพียงเท่านี้ค่ะทางด้านของนายสมศักดิ์นะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือเป็น เจ้าของกิจการอะไรแบบนี้นะคะก็มีแรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในความดูแล ยี่สิบสอง คนทางด้านของคุณสมศักดิ์ค่ะบอกว่าแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขยันเป็นกลุ่มที่สู้งานแล้วก็ทำงานด้วยกันมายาวนานบางคนเนี่ยอยู่ร่วมกันมาต่ำสุดเลยนะแปดปีถ้าหากว่าแรงงานกลุ่มนี้จะต้องมีการกลับประเทศนะก็ต้องยอมรับว่ากระทบต่องานของตัวเองแน่นอนโดยเฉพาะในส่วนของการก่อสร้างที่กำลังขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้ทางด้านของรัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ยยุติข้อพิพาทด้วยการเจรจาในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนางสาวกัญญาดากรนะคะคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจร้านแก๊สหุงต้ม ซึ่งทางด้านของอ่าเรียกได้ว่าผู้ผู้จ้างรายนี้นะคะเขาก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าแรงงานชาวกัมพูชาที่ร้านเนี่ยมีอยู่สองคนด้วยกันเป็นคนขยันเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานเลยแต่ว่าคือทำงานด้วยกันน่ะมายาวนานแล้วก็ทำงานร่วมกันมาเป็นอย่างดีถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องให้เขากลับประเทศเนี่ยจะเป็นการสูญเสียแรงงานที่ผ่านการฝึกฝนแล้วก็เป็นคนที่เอ่อทำงานได้ดีอะไรแบบนี้นะคะเราก็อยากจะฝากถึงทั้งสองรัฐบาลแหละอยากจะให้หาทางออกร่วมกันโดยยึดหลักสันติวิธีแล้วก็คำนึงถึงประชาประชาชนเป็นสำคัญอะไรแบบนี้นะคะ คือบางส่วนค่ะอันนี้เป็นส่วนของในสมุทรปราการ แล้วเชื่อว่าแรงงานแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยยังมีอีกหลายๆจังหวัดนะคะที่มีการทำงานมาอย่างยาวนานในประเทศไทยแล้วก็ไม่อยากกลับบ้าน หนึ่งในนั้นค่ะไปกันที่จังหวัดจันทบุรีมีแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยออกมาพูดถึงกรณีที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเชิญชวนให้กลับประเทศเหมือนกันจะได้มีแบบว่าเงินนะเดี๋ยวจะหางานให้ทำมีตำแหน่งให้ทำมีอาชีพรองรับเลยซึ่งทางด้านของนายเสียบเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นแรงงานชาวกัมพูชาก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยนะคะว่าไม่กลับ ไม่จริงหรอกคือแบบมันมันไม่ใช่อ่ะอืมถ้ามันจริงนะถ้ามันมีจริงนะมันคือไม่ต้องเรียกหรอกเออเดี๋ยวจะกลับไปเองพรุ่งนี้เลยถ้ามันมีจริงอะนะ ไม่มีใครอยากห่างจากบ้านหรอก โดยตัวเองเนี่ยก็ยอมรับตรงๆว่าไม่มั่นใจในรัฐบาล ถ้ามีเงินจริงทุกคนจะดิ้นรนมาเมืองไทยทำไมเออก็ต้องอยู่บ้านตัวเองแล้วสิ มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีได้ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองคนไทยเนี่ยใจดีไม่ต้องเป็นห่วงเลยคนไทยไม่เคยมีใครมาทำร้ายเลยอยู่เมืองไทยสบายดีมีเงินส่งกลับบ้านด้วยถ้าไม่มีส่งกลับบ้านเนี่ยผมกลับไปนานแล้วใครบอกว่าเมืองไทยไม่ดีตัวผมเองเนี่ยยืนยันว่าดีแต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ตัวบุคคลต่างหากเมืองไทยมีพร้อมทุกอย่างใครๆก็อยากจะมาอยู่เมืองไทยพร้อมกันนี้ค่ะทางด้านของนางสาวศรีนวลนะคะชาวพนมเปญนะก็บอกว่าตัวเองก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันยังไม่พร้อมที่จะกลับเนื่องจากว่าเอ่อยังทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็รักทั้งสองฝ่ายทั้งสองประเทศแหละอยากจะให้คืนดีกันเนื่องจากว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนาน อยากจะให้รักกันนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยมาอยู่เมืองไทยได้หลายปีแล้ว ถ้าจะให้ตอบตรงๆเลยคืออยู่ตรงไหนสบายใจก็อยากจะอยู่ตรงนั้น ตรงไหนมีงานทำก็อยากจะทำ แต่ถ้าถามว่าคิดถึงบ้านไหมก็คิดถึงแหละ แต่ว่าก็เลือกที่จะทำงานมากกว่า เรายังมีงานทำก็เลือกงานมาก่อนนะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงสะท้อนบางส่วนจากชาวกัมพูชาที่ได้มีการเข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่อยากกลับประเทศค่ะ
ประเทศไทย ฮะ
โคตรงงเลย
อ้าวประเทศไทยน่าอยู่ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วลูกพี่เป็นไง
ลูกพี่ใจดี
อ่าลูกพี่ใจดีเออ แล้วถ้าเกิด
เขาเรียกกลับ
อ่า ถ้าเกิดทาง อ่าประเทศกัมพูชาเขาเรียกกลับกลับไหม
ผมไม่กลับครับ
อ่าอ่า
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
การกินอยู่ที่นี่เป็นไงดีไหม
ก็ ก็ดีครับ
อ่า
อืมแล้วก็ เอ่อรายได้อะไรอย่างเงี้ยมีโอเคไหมคะที่นี่
รายได้ที่ส่งเสียให้ลูกเป็นไงโอเคไหม รายได้ที่นี่
ก็ ส่งได้ครับ
อืมส่งได้
ทำงานมานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีนะคนนี้
ก็ สิบสองปีแล้วครับ
อ๋อสิบสองปี
อ่า
รักเมืองไทยไหม
รับครับ
แล้วอยากอยากให้เขาอยากให้ประเทศไทยกับกัมพูชา อ่าดีกันไหมเขาสู้รบกันตอนเนี้ยเขายังไม่
ดีกัน อ่า
ครับก็
อยากให้ดีกัน
ก็จะอยากก็ดีกันครับ
โอเคครับ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ เอ่อที่ในกิจการเนี้ยค่ะมีแรงงานประมาณกี่คนคะแรงงานต่างชาติ
ครับ อ่ามีประมาณยี่สิบสองคน
ยี่สิบสองคนนะคะเป็นชาติไหนบ้างคะ
ครับ อ่าเป็นกัมพูชาหมดครับ
อ๋อ
ครับผม
เอ่อทำไมถึงเลือกที่จะจ้างเอ่อคนงานของกัมพูชาคะ
อ่าผมก็ลองมาทุกชาติเลยนะแต่ว่ามีกัมพูชาดีที่สุด
อ๋อขขยันที่สุด
ครับดีที่สุด ขยันที่สุดครับผม
ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาเคยเคยมีปัญหาอะไรไหมเอ่ยในการทำงาน
ไม่มีฮะเพราะลูกน้องที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมัน มันนานไง
อ๋อ
ประมาณอย่างคนต่ำๆก็ต้องมีเจ็ดแปดปี
อ๋อก็คืออยู่กันมานาน
ครับก็คือรู้ใจกันครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หากถ้ากัมพูชาเขาเอ่อเรียกแรงงานของเขากลับอะค่ะอันนี้จะมีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีผลกระทบกับงานผมครับ
อืม
ก็อยากให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันได้ด้วยดีนะฮะ
ก็ยังไม่กลับครับ ก็อยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าเขาแบบ จะแบบมันก็ต้องอยู่ไปเรื่อยแบบยังถามว่าอยากกลับไหมก็ไม่อยากกลับหรอก ไม่มีอะ ไม่มีนะ
อืม
ถ้ามีก็ไม่ต้องเรียกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับเองแหละ
อืม
ใครอะที่อยากห่างจากบ้านใช่ปะ
อืม
ถ้ามีอะใครก็ผมก็จะทำมีผมก็ตรงเนี่ยไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องรอเดี๋ยวผมก็กลับพรุ่งนี้แหละ ถ้าทำทำคืนจริงอะ
อืม อ่า เราคิดว่าที่รัฐบาลเราพูดเนี่ยคือยังไม่ยังไม่มั่นใจ
ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะ ที่ผ่านมาถ้ามีจริงอะทุกคนก็ต้องจะดิ้นรนมาเมืองไทยทำไม ก็ต้องอยู่บ้านเองแล้วดิ
อืม พี่มาทำงานที่นี่นานหรือยังคะ
ก็ประมาณปีเดียวปีฝามั้ง
อืม
เป็นไงคนไทยเป็นไงใจดีไหม
ก็ ก็ใจดีนะ เขาไม่ได้ทำอะไรรังแกอะไรเรานะ เขาก็ไม่เหมือนแบบไม่มีอะไรเลยอะ
อืมกินอยู่สบายไหมอยู่บ้านอยู่เมืองไทย
ดีสบายเลย ไม่ใช่ดีเลยแหละ
อืมมีเงินสดกลับบ้านบ้างไหมนะ
มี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 
อืม
ถ้าไม่มีผมกลับเลยแหละ มันมีดีจริง
และการรักษาพยาบาลอะไรก็ดูแลดีไหม
ก็ นั่นก็ดีเขาก็ดีหมดนะ ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ
อืม
ใครบอกว่าเมืองไทยไม่ดี ผมผมยืนยันว่าดีนะ
อืม
ไอ้ที่ไม่ดีมันตัวเราเองเลย <laughs> ที่มันไม่ดีอะ
อืม
เขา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 ไม่ได้ว่า เออ มาอยู่ดีนะดีหมดเลยนะ ผมมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่
อืม
เออ หลายปีแล้ว แต่แต่แต่มาอยู่นี่แค่ปีเดียว
อืม
แต่มาอยู่น่ะเมืองไทยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ก็เคยไปอยู่นะ
อืมแต่ทุกคนดีหมด
ครับดีดีดีหมดแหละ
อืม
ยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่พร้อม
ค่ะ
ยังไม่พร้อมนี่หมายความว่าคิด
ไม่
คิดว่าจะกลับ
คือยังอยากทำงาน
ยัง
ที่ประเทศ
ทำงานอยู่ค่ะ
อื
อืมยังทำงานอยู่ ตอนนี้คนไทยเป็นไงนิสัยเราผูกพันไหมเรารักคนไทยไหมหรือว่ายังไง
รักสองฝ่ายเลยค่ะ
รักสองฝ่ายเลย
ค่ะ ทางโน้นก็ดี ทางนี้ก็ดี
อืม
จับ
อยากให้ดีกันค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
อืม
ให้รักกันค่ะ
รักกัน
ค่ะ
ยัง
อยู่มานานแล้วค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากอยู่กรุงเทพ
โอ้
ตรงไหนที่ตัวเองอยู่ชินแล้วก็ยังไม่อยากไปไหน แต่ก็ยังคิดถึงบ้านอยู่ แต่ที่เนี่ยก็มีงานทำแล้วก็ทำไปก่อน อย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากกลับอยู่ แต่ว่ามีงานทำแล้วเราก็ทำค่ะ
อยู่เขมรนี่มันมันมีงานทำฝากคุณเส้นซุนฮุนมาเน็ตด้วยนะ ผมอยู่ไทยผมมีงานทำเนี่ยคุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหมเออและอีกอย่างนี่คุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่โรงพยาบาลอยู่ประเทศไทยนี่อยู่บนมีแต่กัมพูชานะถ้าคุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหมอืมฝากไปถึงฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตนะผมต้องพูดภาษาไทยนะผมพูดไม่คล่องเท่าไรหรอกแต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ผมอยากให้คนเขมรฟังไปด้วยนะเฮ้ย นี่ประเทศไทยนี่ ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ผมพอทานผมก็ภูมิใจนะ ผมมีงานทำนะ อยู่บ้านไปทำอะไร เออสมองนี่ ฝากไปถึงกับคนกัมพูชานะที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ เออที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะอย่าไปเชื่อเลยนี่ เออ อยู่ประเทศไทยดีกว่า นี่ นี่ ผมบอกไว้ก่อนเลย ฝากให้คิดนะฝากให้คิด เอออุ้ยอาจบุอันแม่
น้อง เขาบอกว่าให้เขมรกลับไทยเนี่ยผมจะกลับนำเขาอยู่บ่เนี่ย โอ้ย ประเทศไทยเนี่ยผมอุตส่าห์มาทำงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยทำไมถึง เกิดเหตุชนี้เนาะ แล้วลูกเมียผมจะอยู่ยังไงที่นี่ประเทศไทย โอ้ ให้ผมกลับประเทศ แล้วผมจะกลับยังไงที่นี่ โอ้ เขาบอกว่าให้กลับประเทศด่วนผมจะกลับยังไงผมก็เขมรทั้งเมนทั้งซวยนี่ โอ้ย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ